เราอยู่หน้างานกันที่สวนลุงนุนะคะอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ อันนี้เราก็แกะแบบตอม่อนะคะ ที่เราเทไว้เนาะ เราก็จะขุดหลุมลึกกันอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนค่ะ ขนาดเพจ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า เซนค่ะ อันนี้ลุงนุให้ทำทั้งหมด สอง ที่นะคะ แล้วก็ไม่มีมัดจำนะคะ ล้อมรั้วเสร็จจ่ายทีเดียวไม่มีเบิกงวดงานค่ะ เป็นรูปแบบบริษัทจ้า นี่เลย อันนี้ก็ล้อมสวนทุเรียนทั้งหมดนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ทีมงานเรานะคะ ร้านเรานะคะจะไม่มีทีมซับนะคะ อันนี้ลูกค้าจะใช้เป็นรั้วทางด่วนสูง สอง เมตรค่ะ จะใช้เป็นความหนาอยู่ที่ หก มิลค่ะ แข็งแรงทนทานมากๆเลยค่ะ เสาที่ร้านนะคะจะเป็น สองเมตรสิบนะคะ จะเป็น เจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบ มิลนะคะ แกะเสร็จแล้วนะคะ นี่เลยหนูก็จะมาอัปเดตหน้างานเลยค่ะ แล้วเราก็เตรียมตั้งเสานะคะ พี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถโทรหาได้เลยค่ะ ซื้อเฉพาะของนะคะ มีช่างให้คำปรึกษาตลอดการติดตั้งค่ะ แต่ถ้ายังไม่มีช่างให้ทางเราไปดูแลได้เลยค่ะ ล้อมรั้วเสร็จจ่ายทีเดียว ไม่มีเบิกงวดงาน เป็นรูปแบบบริษัทจ้า